สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับช่อง Kristina Go on นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาดู การทำตำมาม่านะคะ นี่ค่ะมีมาม่า ห่อหนึ่งเนาะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ พริกขี้หนูกระเทียมนะคะ มะขามเปียก มะนาว ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ นี่ค่ะส่วนผสมวัตถุดิบเนาะ ตามนี้เลยค่ะ มะนาวนี่คือแบบมะนาวพิเศษหน่อยนึงนะคะ เป็นมะนาวที่ ไม่มีเมล็ดนะคะเป็นพันธุ์ที่ไม่มีเมล็ดนะคะน้ำเขาจะเยอะมากนะคะ ก็จะมีน้ำน้ำปลาร้าเนาะน้ำปลานะคะส่วนผสม ขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะน้ำปลาร้า น้ำตาลทรายแดงนะคะเพราะว่า ถ้าไม่มี น้ำตาลปี๊บเนาะก็ใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยผงนัวนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ อุปกรณ์เขียงกับมีด ไว้หั่นผัก หั่นมะนาวเนาะ คลุกนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอามาม่าไปลวกก่อนนะคะอันนี้คือเมนู ตำมาม่านะคะ เมนูเพื่อสุขภาพ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ นะคะเดี๋ยวเราจะเอามาม่าไปต้มก่อนเนาะสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว น้ำก็เดือดแล้วนะคะ มาม่าลงไปเลยค่ะ จะจะใช้สองห่อก็ได้นะคะตำมาม่ามันก็จะคล้ายๆกันกับ ยำมาม่าแล้วนะคะ แต่บางทีก็อยากเปลี่ยนเมนูเนาะ นำมาม่ามาลวกก่อนเนาะ ก็ขออภัยนะคะท่านผู้ชมคือไม่มีมะเขือเทศค่ะส่วนผสมต้องมีวัตถุดิบต้องมีมะเขือเทศด้วยเพิ่งใส่ตำแตงไปเมื่อวานนะคะเพิ่งหมด ไม่มีเราก็ไม่ใส่นะคะ โขลกพริกเสร็จแล้วก็นำเครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลทราย สักนิดหนึ่ง ผงนัวใส่อีกเนาะ มะขามเปียกนะคะ น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ น้ำปลาค่ะ มะนาวค่ะ ไม่มีไม่มีเมล็ดนะคะ มะนาวคือไม่มีเมล็ดนะคะเนี่ย ไร้เมล็ดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มะนาวเนาะ ใส่หลายแสบหลายเด้อพี่น้อง ผงชูรส ผงนัวใส่หลายแสบหลาย นำเส้นมาม่าลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนู ตำมาม่านะคะ เมนูตำมาม่านะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะตำมาม่านะคะเมนูเพื่อสุขภาพเนาะ ทานผักกันเยอะนะคะ ค่ะ ไม่มีกุ้งสดถ้ามีกุ้งสดก็ใส่ได้นะคะ หรือว่าหมูยอก็ใส่ตามที่เรามีเนาะวัตถุดิบที่เรามีนะคะ นะคะมาค่ะ ทานผักกันเยอะๆค่ะเพื่อสุขภาพนะคะ นะคะ ทาน ตำมาม่ากันค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะที่รับชมนะคะ